งานย่อ
อ่างานย่อ
ไปเลยปะ
งานย่ออ่ะ
รับเสด็จ
เออ
ย่อย่อย่
เอ
อย่
อย่อเออให้ตึงๆหน่อยเออ
หนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
แม่น่ารักแม่รัก
แม่ว่างแม่ว่าง
เออประมาณดี
มาก
เดี๋ยวไว้ว่างไลฟ์สดก่อนเลยเพราะว่าไลฟ์ของมันเล่นไม่ได้
ใช่ไหมแม่
เออรีวิวของไม่ได้เดี๋ยวคนจะฟ้องเอา
อ่าแต่ว่าอันนี้ของหนูเป็นร้านน้ำชา
โอเค
ตอนกลางคืน
อันนี้ครัวคุณแม่นะคะมาเยือนครัวคุณแม่แล้วค่ะ
เออ ครัวเมืองทิพย์
ครัวเมืองทิพย์
ครัวเมืองทิพย์ล่าสุดเราอยู่เมืองทิพย์นะ
อันนี้คือเมืองทิพย์
ตอนนี้เราอยู่เมืองทิพย์นะเออ
ครัวเมืองทิพย์ใช่ไหม คุณแม่ดีใจมากเลยได้เจอแม่
โอเคสบายดีแล้วก็อย่าลืมนะใส่แมส
เออ
เออ
เจล
อ่
จบ
คือ
า แล้วนี่
เออ
คุณแม่คุณแม่บ้านบ้านอีทิพย์อยู่ไหนอ่ะ
ล่ะเจ้าหลวงนี่มัน
ใคร
ไม่
โอ้ยอีเหี้ยนั่นก็
อีทิพย์ <laughs>
อยู่หน้าโน้นแหละ
เรา
หน้าวัดเธอ
หน้าวัดเลยใช่ไหมเออเราต้องไปหาอีทิพย์ด้วย
เออ เพราะว่าตอนนี้นางไปโน้น
ไปไหนแม่
นางไปจัดการงานศพอยู่
อ๋อไปจัดการงานศพอยู่
เอองานศพในวัดงานศพ หรือว่า
พูดถึงอีที่ไม่ได้เลยวีนอย่างเดียวเลย
ขายขับ
แม่แม่เจ้าหลวงได้ไหม
เจ้าหลวงได้ไหมแม่
เจ้าหลวง
เอ
เออ
อ
ปังมาก
ปังมาก
เออนะคะขอให้เดินทางแล้วก็เดี๋ยว
นะคะ
โทรมาเดี๋ยววันไหนว่างก็คือจัด
คุณแม่ ใช่
ได้เดี๋ยวพาปี
งานไป
ให้ไม่ไม่ให้ให้พวกหนูมารับก็ได้
โป้ ใช
ก็ได้แต่ว่า
่
ใช่
แบบมันต้องมันต้องผ่านคิวตรงนี้ก่อน
ฮะโอ้ต้องไปไหมต้องมีคิวต้อง
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คิว
ล็อกคิวก่อน
ไม่ใช่ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะมีการฟ้องร้องเดี๋ยวมีการดราม่ากันเกิดขึ้นเหมือนกับ
คิว ฮัลโหลแม่
เข้าใจแม่ลงให้
เยี่ยนั้นที่ไปแชร์โพสต์เยี่ยเข้าไป
จริงเหรอแม่
เออไปแชร์โพสต์ อะไรอะขายโทรศัพท์ปลอม
แม่แม่
ทัวร์ลงสิทีนี้
กิโลเท่าไหร่เป่าถือให้หน่อย
เออไม่ได้ทำอะไรอ่ะ นะ
ฮัลโหลแม่กิโลเท่าไหร่
อ๋อทัวร์ลงเลยเหรอแม่
เออทัวร์ลงมันไม่ใช่ทัวร์ลงฉันฉันน่ะไม่เอาเอาเพศแบบเยี่ยๆแบบอีทิพย์อะ ขายขำ
ไก่ขำนะ
เออ
คิดนะโถ่หนูกว่าจะถึง
แล้ว
โบบอกว่าให้มาเลยลงตามบ้านบ้านต้นโบสถ์แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เออ
ก็ขับมาเรื่อยๆก็
แล้วนางไปไหนเนี่ยอีนี่นะ
ไปเรียนเนี่ย
แม่ถ่ายรูป
เอาสองโลพอสอง
มามา เออ โอ้ยิ้ม
เต่าถือหน่อย
โอ้ยสี่สิบกว่าเลยเรียกพระมหาเทวี
บอกแม่มีมี่ให้ดูไลฟ์สดด่วนเลยหนูอยู่บ้านบ้านพระมหาเทวีเจ้านี้
คนดูเยอะจัง
เอฟซีไม่เยอะ
เลย
เปิดกล้องเปิดกล้องแม่
เพราะฉะนั้น
นะคะ เราไว้ไปเจอกัน
เปิดกล้องแม่
ได้แม่
ได้ไปคุยได้ไปแชร์กันในไลฟ์สด
ใช่ไหมแม่
สวัสดีค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะ
อ
ใช่พระมหาเทวีเจ้าค่ะ โอเคกำลังคุยกับน้องๆอยู่
โอเคสองโลนะคะ
จากกรุงเทพ เอฟ ซี จากกรุงเทพ
โอเค ว่าไงคะเจ้าหลวง
ฮ่า
เออค่ะ เออ
แม่เขาบอกว่าสมพระเจริญ
เจ้าหลวง
เจ้าหลวง
เออ
ปังไหมแม่
ปังแล้ว
ปรับเย่ใช่ไหมแม่
ได้เห็นอีพวกจนะบอกว่าจะพาอีกอมมาเหรอ
ใช่ใช่
อืม
เธอเธอรู้เหรอ
เห็นเขาบอกเห็นเขาคุยกัน
เออฉันก็เป็นห่วงนางอยู่เพราะหายจากวงการดอกแก้วไม่รู้ไป ตามตัวอยู่
ใช่ปากกอมจะมาใช่
เออ โต
เหรอ รู้จักใช่ไหม
รู้จักหนูเจอนาง
รู้จัก
เออ
บอเมื่อก่อน
วันก่อนนุดีมาไงนุดีมาหาแม่วันก่อนอ่ะ
เออ ฉันก็อยากเจอนางเหมือนกันนะ คนเราอ่ะ
แม่ทำอะไรอยู่เมื่อกี้นั่งทำอะไรอยู่รอเจ้าหลวงเหรอ
ออกไปดูไม่ออกไปดูทุ่งรวงทองข้างหน้า
ทุ่งโต
อ่าช่วงหลวงทอง
มีอยู่จริง
มีอยู่จริงนะ
ใช่มีอยู่จริง
มีอยู่จริง
แม่ไม่ไลฟ์สดหรอวันนี้
แล้วก็ ก็ไลฟ์ไปแล้วตอนสิบเอ็ดโมงแล้วก็เดี๋ยวจะ
อ๋อ
ให้เสร็จพิธีกรรมทางศาสนาก่อนที่ว่างานศพอ่ะเออเดี๋ยวได้เข้าไปช่วยงาน
อ๋อ
แม่เบิร์ดที่บอกว่าแม่บ้าชาย
แหม โอ้ยฉันน่ะไม่บ้าชายแต่มันน่ะ
ใช่ไหม
ร่างชายเออ
แม่แล้วแล้วแล้วแม่อีโป้อยู่แถวนี้ปะ
ไม่ก็อยู่ใกล้คุ้มอีทิพย์นู่นแหละ
อ๋ออยู่บ้านทิพ
ใช้คุณอีทิพย์
เออ
คุณอีทิพย์นะ
ขนาดเจมส์ดายังเอาไปเรียกหายอีทิพย์เหี้ยอยู่
อืม
อ่ะ
เออ เออ
แล้วลูกสาวแม่อยู่ไหนหมดนี่
ฉันก็ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ชอบมั่ว
ใช่ไหมแม่
อยู่แบบฉันนี่แหละ
อ๋ออยู่ เดี่ยวเดี่ยวดีกว่านะ
ถูก
เออเพราะมันปัญหา
แม่เนาะ
ใช่ไหมแม่
เยอะ
เออเดี๋ยวมา
แล้วตอนที่แม่ไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำของรถ
นั่นแหละ
อ๋อทางนู้นเลย
เออ เพราะฉะนั้นการคบคนถ้าคบแล้วเด็กมันมาปีนเกลียวเราเด็กมันมาเป็นแบบโน้นแบบนี้
แม่เจ้าหลวงแซบอยู่แถวนี้
เออไปสิก็ปิดตุลา
เขาพี่ตุลา
เออ
แม่หนูอยากได้เจ้าหลวงแถวนี้คนหนึ่ง
เหรอถ้านั้นก็ตามไปเลยค่ะ
อ่า
อ่ะ
บุริเย่ไปเลยค่ะเออเพราะฉะนั้น
บุริโยเลยใช่ไหม
เออเปิดตัวแล้ว อ่ะเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เข้ามาหน่อย
รถหาย
แม่แต่
ทานข้าวยังคะ
พวกจะนะมาหาแม่ กี่คนวันนั้น
หลาย
จริงเหรอแม่
สี่ห้านางหกนางได้
อ๋อ
พวกนู้นดี
ชนุดีใช่
เดี๋ยวว่านางก็แซ่บกันทั้งทุกคน
ใช่ไหม
เออนี่แหละเอาเออว่าไงคะ
เออ เออแคป
จ้า
นี่มาจากนี่จากหัวเมืองกรุงเทพนะ
มามามาเดี๋ยว อ้าวอะไรอ่ะ เออถ่ายขับอีกแล้วหนึ่ง ค่ะ
ไว้สา
ไว้สาว
เทวีเจ้า มึงต้องแบบนี้ก่อน
อ่าว่าไงคะ
อันนี้
อ่า
แม่ที่กรุงเทพ
อันนี้หัวเมืองไหนนะหัวเมือง
เทพ
โอ้เมืองบางกอกโอ้
กรุงเทพ
กรุงเทพแม่อยู่บางกอก
ยไม่สาค่ะ
อ๋อแม่เห็นแม่เพื่อนหนูอยู่หัวเมืองกรุงเทพติดตามแม่หมดเลย
แม่อันนี้คือร้านน้ำชาพวกหนูที่ปัตตานี
เหรอ ไหนดูซิ
ใช่
มือมือเปิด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 วิวให้แม่ดูก่อนแม่จะดูน้ำชาเราเป็นยังไง
อ่า
เปิดวิวร้านน้ำชาเราบ้านร้านน้ำชาให้ให้แม่นี่เป็นร้านน้ำชาบ้านที่พวกหนูอ้ยู่ไม่ต้องไปนะไปรีวิวพวกหนูด้วยไปไลฟ์สดโอเคไหม
อ่าโอ ย เออ โอเค ปังมาก
ชุดปังไหมปังปริเย่
โอเค เดี๋ยวต้องใส่ชุดพระมหาเทวีเจ้าไปแล้วแหละ
ใช่ไม่ต้อง
จริงแม่
เออ
ใช่
ควร
แม่นี่ลูกสาวแม่
สวัสดีค่ะ
ใน สมีอยู่ไหนสมีสมี
แม่แม่แม่มีคนบอกว่าแม่มีคนบอกว่าให้อวยพรวันเกิดให้อัดหน่อย
เออ อวยพร นะ
อ่าชื่ออัดน้องชื่ออัดใช่
ชื่ออาจใช่ไหม เพราะฉะนั้นน้องอาจในนามของเสกขลเทวีพระมหาเทวีเจ้านะคะขอให้มีความเจริญแล้วก็ให้มีความสุขสมหวังคิดการใดก็ขอให้สมความปรารถนา
ฮ่า
อ่า
จากเสกขลเทวีพระมหาเทวีเจ้า
เออ จบ จบปังปุริเยมาก โอ้ยแม่ปังไม่หยุด
เราเราต้องแต่งแบบบานนมไป
ต้องแบบบ้านโนแบบบ้านเราแม่
แม่แม่
น่ารักมากเลย
แม่ต้องแต่งชุดพระมหาเทวีเจ้าไปเลย
ก็นั่นแหละอยากจะแต่งบาน
โอเคเจ้า
จริงแม่แล้วก็พวกหนูจะเตรียมพรมแดนอะไรให้แบบให้เวอร์ไปเลย
นมให้มันเป็น เออ
อืม
โอเคเดี๋ยวจัดไปค่ะ
โอ้ยพ่อ
แต่ว่า
คุณแม่อีกคนหนึ่งพี่ฤทธิ์พี่เรืองฤทธิ์
โอเค
อันนี้หัวเมืองกรุงเทพแล้วนะแม่
โอเค
ใช่ อ่ะ
ออกแถลงการหน้าคุ้มพระมหาเทวีเจ้า
อ่า
จบ
ขอให้เจ้าหลวง
พี่ฤทธิ์
นะคะเจ้าหลวงฤทธิ์จงมีความสุขความปังคิดการใดก็ขอให้สมความปรารถนาการเงินการงานการเรียนอะไรก็แล้วแต่ขอให้ปังปุริเย่ตลอดปีตลอดไป
อ่า
จบ
นะคะจบแถลงการจากพระมหาเทวีเจ้า
อืม
อ่ะ
จบ
โลด
แม่เลิศมากอ่ะแม่
เออ
เออโอเคครับ
แม่ยืนหนึ่งแล้ว
อ่ะอีอีจ๊อบอีจ๊อบวันเกิดอีจ๊อบ
ห้าอีจ๊อบ
จ๊อบหัวเมืองจ๊อบ
จ๊อบ หัวเมืองจ๊อบแม่หัวเมืองลพบุรี
หัวเมืองลพบุรี
อ่าโอเคค่ะ
หัวเมืองลพบุรีแม่
ออกแถลงการในนามของเสกขลเทวีพระมหาเทวีเจ้านะคะจะอวยพรให้กับน้องจ๊อบหัวเมืองลพบุรีไม่ว่าทำการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่าลืมนะคนเมืองทิพย์รักเธอเพราะฉะนั้นนะคะเจ้าหลวงจ๊อบหรือเจ้านายจ๊อบก็ขอให้มีความสุขความ
แอะ เลิศ
เจริญปังปุริเย่ตลอดปีตลอดไปนะคะจบแถลงการจากพระมหาเทวีเจ้า
จบ จบแถลงการณ์ เลิศ
เออเพราะฉะนั้น
แม่
เดี๋ยวเดินทางกลับไปนั้น
แม่เอาตรงๆ
ที่แกงส้มได้หมดอย่าลืมนะคะถ้าเจ้าหลวงมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำให้กินเอ
ฮ่า เลิศ
พระมหาเทวี
อ
แม่เจ้าหลวงหล่อไหม
เจ้า
อืม
ได้ไหม
เอา
แม่บอกก่อนเจ้าหลวงเจ้าหลวงหล่อไหม
โอเค
ได้ไหมแม่เต็มสิบให้เท่าไหร่แม่เต็มสิบให้เท่าไหร่
เออ โอเคนะวันวันให้สิบผ่านไปเลย
ว่า
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
มาหาพระมหาเทวีเจ้าไงมามาเมืองทิพย์
อ่ะ นะคะ
แม
ที่โคกโพไงแม่บ้านบ้านแก
่
แม่
พ่อ
คนทักมาเยอะมาก
แม่ จี้แอนนาทีโอ
มีใครอยู่บ้าง
ฮะปาจี้แอนนาทีวีปูแม่
ค่ะ เออเพราะฉะนั้นในการนี้ต้องมานะจ๊ะ
เออ อ่
เ
เออ
า
ออ
ต้อนรับเออ
เออ
ต้องมาปาที่ต้อง
ปาจี้
ต้อง
มานะ
นี่นะคะเจอกับปาจี้นะคะ
มานะ เออ เออ
เอ
ต้องมาเมืองทิพย์เดี๋ยว
อ
ว้าย สวัสดีค่ะ
คนนี้คือหัวเมืองไซบุรี
อ๋อมาจากไซบุรีโน้น
ใช่ใช่บุรี
โอ้
ใช่
ยเคยเป็นของสยามมาก่อน ทำไมต้องหนีไกลคะเออนะคะอย่าหนีไกลค่ะ
โอเคแม่
โอเคนะคะ
เออ
เดี๋ยวแม่ไม่ใช่อย่างโน้นอย่างนี้เวลาครบแล้ว
แถวบ้านใช่ไหม แถวแถวบ้าน
เวลาครบกำหนดแล้ว
นะคะ
เวลาคุยกัน
แล้ว
เดี๋ยวแม่ต้อง
เดี๋ยวต้องไปไลฟ์สดแล้วต้องเตรียมตัว
ไม่ใช่ ต้องไปช่วยงาน
อ๋อ
อ๋อ
พระสวดนะคะ
งานศพ
สีวันพุธสีเขียวเหมือนกันเลย
อ๋อจริงเหรอ
ตายแล้ว
เอฟซีแม่
เออปังมากโอ้ยเลิศมาก
เปิดกล้อง
ปฏิตายปฏิ
ค่ะเลิศมาก นะคะ
เปิดกล้องเร็ว
ใคร
เออโอ้ยตายแล้ว
เห็นไหมเอฟซีแม่ทั่วเมืองไทยเลยแม่
อืมโอเค ว่าไงคะ
มึง
คุณเรเร่
พระมหาเทวีเจ้านะมึง
เออ
มากินโมมามากินชาที่
แล้วก็เดี๋ยวจะกับอามีเลยเหรอ
มากินอะไรนะอเมซอนโคโค
ใช่ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปนั่งตาต่อ
แม่แม่เจ้าหลวงยังไงโอเคไหม
เจ้าหลวงปังมากหล่อมากเท่มาก
ปังมาก
smart มาก
เลิศ
ให้สิบผ่าน
เออเออ
นี่เลยดีกว่ามั้งพวกเนี้ย
เออ
ให้สิบผ่านเลยค่ะ
เออ
อ๋อถ่ายรูปแล้ว
นะกลับไปนะ
โอเคแม่ไว้มาใหม่
โอเค
แม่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 
แม่
จะ เอฟ ซี จะ
ว่าไงคะเจ้านาง
เออเลิศ
จะลงโพสต์ไงแคป
โอเคโอเค โอเค
อืม
เลิศแม่
นะคะให้มีความสุขปังปุริเยตลอดไป
อยากเห็นแม่ใส่ชุดบานนงจังเลยอ่ะ
เออ เออ
ต้องเห็นแม่ใส่ชุดบานนงแล้วแหละ
ชุดบานนงพื้นเมืองบ้านเรา
แม่หมุนแม่ขอรอบหนึ่งหมุนแบบปั๊วปั๊ว
เออช่างกลางเดี๋ยวลูก ไม่ได้ค่ะ
สัตว์มาแม่
ฉันทำไม่ได้ค่ะ เอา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 ที่มา
แม่หนูรักแม่นะ
จ้าเหมือนกันนะคะอ่ะ
แม่ไม่บ่ายไม่
โอเค
แม่ไม่มานะ
มาใหม่
bye bye แล้วก็เดี๋ยวกลับรถทางนี้นะ
คะ
ได้ค่ะแม่
ทางนี้เลยเดี๋ยวไปวินแล้ว
แม่อย่าลืมนะเดี๋ยวหนูบอกโป้นะ
โอเค
โอเค
นะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ไว้มาหานะ
นะคะทั้งเจ้าหลวงทั้งเจ้านางค่ะเอาค่ะ
ฮะ แม่ แม่ไว้หนูจะมาหาเจ้าหลวงแถวนี้นะ โอเค เดี๋ยวรอรอชม อี พี สี่ครัวเมืองทิพย์ อุ้ย
บ๊ายบายนะทุกคน
อ่ากิโลเนี่ยผมโอนในนี่กินนี่ละ
โจจริงน่ารักน่ารักมากค่ะพี่อาร์ม
Temu juga ni.
รอ นี่รถนางนี่
เออ
แม่
จ้าบ๊ายบายค่ะลูกเจริญเจริญทุกคนนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
อืมเด้อ จบพระมหาเทวีเจ้า
ฉบับแถลงการ
คุ้ม เดี๋ยวจะไปหาคุ้มอีทิพย์นะ
มันคุยที่คือใครข้างหน้าสุดนี้พี่ทิพย์ ก็คือลูกสาวยอใช่ไหม อืมที่เป็นลูกเอง
ใช่ที่เราไปยืดผมอ่ะ
แม่ถอยได้เลย
แม่ระวังรถนะ
บีแคฟูนะ
โหยบ้านพี่หญิงลีแบบเข้าซอยไปลึกมาก นู่นนู่นเห็นน้ำปะ
นี่เปิดกระจก
เออ
แม่บ๊ายบาย
ช้าๆนะ
บ๊ายบายลูกโชคดีทุกคนค่ะ
ไว้มาหาใหม่
ค่ะ
นะ
ค่ะขอให้ปังปุริเย่ตลอดปีตลอดไปค่ะโอเค
โอเค ปังปุ๊ปังปุ๊เลย ปังปุ๊